สวัสดีครับ ก็นี่จะเป็นวิธีการสาธิตการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik ผ่านลิงก์ เอ พี เค ที่ทางทีมงานได้ส่งไปนะครับ อันนี้พอกดเข้าไปในลิงก์ที่ส่งไปแล้วลองเปิดในเบราว์เซอร์ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่มันโหลดขึ้นมาในตอนแรก มันจะขึ้นว่าการจัดการตั้งค่าคุกกี้ก็กดอนุญาตทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นก็เห็นว่านี้จะเป็นตัว Youpik เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ สังเกตว่าจะมีคนดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน ขนาดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดจุดห้า เมกะไบต์ ลำดับแรกเลยก็คือว่าให้กดปุ่มสีส้มก็คือเป็นปุ่มดาวน์โหลดครับ อันนี้ขึ้นเป็น ad ก็คือโฆษณาให้กดปุ่มบนขวามือที่เป็นรูปกากบาทเอาออกก่อน แล้วอาจจะต้องกดอีกทีหนึ่ง ทีนี้อันนี้อาจจะขึ้นบางคนอาจจะขึ้นเป็นเว็บตัวอื่น แต่อันนี้ก็คือให้ใช้เป็น Chrome เหมือนกันนะสำหรับเครื่องนี้ ทีนี้มันขึ้นมาสังเกตนะครับว่าการดาวน์โหลดของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น แล้วอาจจะขึ้นด้านล่างนี้นะครับว่าไฟล์ประเภทนี้อาจจะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทางทีมงานได้ลองทดสอบแล้วขึ้นมาปกตินะครับ ก็คือให้กดตกลง จากนั้นพอมันโหลดเสร็จปุ๊บให้กดคำว่าเปิดนะครับ อันนี้บางเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าของผมจะใช้เป็นโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจตรงจุดนี้ พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดที่การตั้งค่า เพื่ออนุญาตให้เกิด เพื่ออนุญาตให้มีการดาวน์โหลด หรือการติดตั้งข้อมูลที่มาจาก Chrome นะครับ จากนั้นให้กดที่มุมบนซ้ายมือเพื่อกลับไปที่หน้าเดิม มันก็จะขึ้น <coughs> หน้าต่างประมาณนี้ว่า เอ้ย คุณต้องการที่ติดตั้งข้อมูลหรือหรือไม่นะครับ ก็ให้กดติดตั้ง ถึงตอนนี้ก็อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่ง เพราะว่าแอปพลิเคชันมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ พอมันติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเตือนว่าติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว จากนั้นให้กดเปิดได้เลย มันก็จะมาที่หน้าตัว Aptoide ตรงจุดนี้นะครับ จากนั้นก็คือให้มา search คำว่า Youpik นะครับ เราเข้ามาจะมาถึงหน้าต่างนี้เพื่อทำการติดตั้ง <coughs> สังเกตอีกทีหนึ่งนะว่าก็คือว่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดล่าสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วกดตรงนี้เพื่อติดตั้ง จากนั้นก็คือจะเป็นหน้าต่างที่ขึ้นว่าจะดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้นหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถที่กดติดตั้งได้เลย แล้วปล่อยให้ตัวแอปพลิเคชันมันดาวน์โหลดก่อนสักครู่ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะโหลดเสร็จแล้วก็ใกล้สู่ความจริงแล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างว่าต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม ก็แน่นอนเลยครับ ต้องกดติดตั้ง ก็ต้องให้เวลามันอีกสักครู่หนึ่งครับ โอเค พอตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดเปิดได้เลย มันก็จะมาที่หน้าต่าง Youpik ที่เราสามารถที่จะกดล็อกอินได้ตามปกติเลยนะครับ นี่จะเป็นวิธีการที่ดาวน์โหลดผ่าน เอ พี เค ที่เราเราที่ทางทีมงานได้ส่งไปนะครับ ก็สามารถที่จะนำวิดีโอนี้ส่งต่อให้กับทีมงานเพื่อลองอทำตามขั้นตอนได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ